การตรวจหาเชื้อไวรัส SARS CoV ทู ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคโควิด สิบเก้า โดยตู้ Modular Swab แพทย์และเจ้าหน้าที่จะตรวจจากการป้ายสารคัดหลั่งในช่องหลังโพรงจมูกและช่องคอของท่าน โดยผู้รับการตรวจจะอยู่ในห้องความดันลบ และเจ้าหน้าที่จะอยู่ในห้องความดันบวกค่ะ เมื่อท่านเดินทางมาถึงคลินิกคัดกรองไข้หวัดโรงพยาบาลอุดรธานี ขอให้ท่านติดต่อที่จุดคัดกรอง จะมีเจ้าหน้าที่สอบถามอาการและความเสี่ยงต่อโรคโควิด สิบเก้า ของท่าน หากประเมินแล้วมีความเสี่ยง จะทำบัตรผู้ป่วยให้ ขอให้ท่านรอพบแพทย์ เมื่อท่านพบแพทย์แล้ว แพทย์จะพิจารณาว่าท่านมีข้อบ่งชี้ในการส่งตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไม่ หากมีข้อบ่งชี้ จะส่งซักประวัติเพิ่มเติมกับนักระบาดวิทยาค่ะ และรอรับชุดตรวจ เมื่อท่านรับชุดตรวจที่มีแปะสติกเกอร์ระบุชื่อนามสกุลของท่าน ขอให้ตรวจสอบชื่อนามสกุลให้ถูกต้อง เมื่อไฟหน้าห้องตรวจดับลงแสดงว่าห้องตรวจพร้อมแล้ว เจ้าหน้าที่จะเรียกท่านเข้าห้องตรวจ เมื่อท่านเข้าห้องตรวจและนั่งเก้าอี้เรียบร้อย ให้ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล จัดเรียงอุปกรณ์จากด้านใกล้ตัวไปไกลตัวบนชั้นวางของด้านขวามือ โดยอุปกรณ์ประกอบด้วย ถุงมือยาวสีส้ม ถุงมือสั้นสีฟ้า หลอดใส่น้ำยาส่งตรวจ ไม้ป้ายจมูก ไม้ป้ายคอ แผ่นพาราฟิน ซองพลาสติกสามซองที่มีแปะสติกเกอร์ หลังจากนั้นขอให้ท่านช่วยสวมถุงมือสีส้มทั้งสองข้างให้เจ้าหน้าที่ สวมถุงมือสีฟ้าทั้งสองข้างให้เจ้าหน้าที่ทับลงบนถุงมือสีส้ม เปิดฝาหลอดใส่น้ำยาส่งตรวจและวางไว้ที่ตะแกรงด้านหน้า แกะซองใส่ไม้ป้ายจมูกโดยแกะจากด้านปลายไม้ ส่งปลายไม้ให้เจ้าหน้าที่ ถอดหน้ากากอนามัย เจ้าหน้าที่จะจิ้มปลายไม้เข้าไปในช่องจมูกจนถึงช่องด้านหลังโพรงจมูก ท่านอาจจะรู้สึกเจ็บเล็กน้อย ใส่ไม้ส่งตรวจลงในหลอดน้ำยา และตัดปลายให้สั้นลง แกะซองไม้ป้ายคอ และส่งให้เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จะป้ายคอจากด้านหลังคอของท่านทั้งสองข้าง เจ้าหน้าที่ใส่ไม้ป้ายคอลงในหลอดน้ำยา และตัดปลายไม้จนสั้น ปิดจุกหลอดน้ำยาส่งตรวจแล้วนำใส่ลงในถุงซองพลาสติกทีละชั้น พ่นแอลกอฮอล์ทุกครั้ง จนครบสามชั้น ถอดถุงมือสีส้มของเจ้าหน้าที่และทิ้งลงถังขยะ นำถุงใส่สิ่งส่งตรวจส่งเจ้าหน้าที่ด้านนอก